สำหรับข้อนี้เป็นกรณีแรงที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง แรงจะไม่เท่าเดิม ไม่เหมือนที่เราทำในหน้า 1 หน้า 2 มาตรงนั้น แรงมีค่าเดียวก็จับ F ตัวนั้นมาหาค่าได้เลย แต่แบบที่มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนี้ เราจะใช้วิธีหาจากแรงเฉลี่ย ก็คือบวกกันแล้วก็หาร 2 ออกมานะครับ ทราบแรงต่ำสุดกับสูงสุดปุ๊บบวกกันหาร 2 ได้แรงเฉลี่ยออกมา เช่นข้อ 7 แรงเฉลี่ยเกิดจาก 0 บวก 10 หาร 2 จึงได้ 5 นี่คือ F ที่เราจะเอาไปคำนวณนะครับ ส่วน S มีในโจทย์แล้วคือ 10 เมตร และโจทย์ถามหาว่ามีงานกี่จูล เราก็ใช้สูตรงานเลยครับ W เท่ากับ Fs โดยคอสก็ไม่ต้องกล่าวถึงเพราะว่ากรณีไม่มีมุมแบบนี้แสดงว่าแรงอยู่ในแนวเดียวกับการกระจัดหรือระยะทางแล้วจึงไม่พูดถึงมุมนะครับ ก็เอา F คูณ S เลย 5 คูณ 10 ได้ 50 จูลทันทีนะครับ นี่คือข้อที่ 7 นะครับ เป็นกรณีแรงไม่คงที่แรงไม่สม่ำเสมอ แรงมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลง โอเคเนาะ มีใครสงสัยไหมข้อนี้ ถ้าให้เป็นกราฟมา ดูกราฟครับ ดูกราฟ กราฟนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างอะไรกับอะไรครับ F กับ S นี่ F นะครับ หน่วยเป็นนิวตัน S การกระจัดนะครับ หน่วยเป็นเมตร เห็นไหม ถ้ากราฟเป็น F กับ S แน่นอนครับ ผลคูณ F S จะได้เป็นงานออกมาครับ ตัวนี้จะได้เป็นงานทันที ดังนั้นถ้าเราหาพื้นที่ใต้กราฟ เช่นนี่ระบายสีเข้าไป นี่คือ ในพื้นที่ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับงานพอดีครับ W นั่นเอง ซึ่งตัวอย่างจะอยู่ข้อ 8 เดี๋ยวเราจะลองดูข้อ 8 กันนะครับ <coughs> ตัวอย่างจะอยู่ข้อ 8 นะครับ พร้อมดูข้อ 8 ต่อหรือยัง ต้องเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง F กับ S นะครับ ไปเจอกราฟ F กับ T อย่างเงี้ยไม่ได้นะ จะมาหางานเลยไม่ได้ อาจจะต้องมีการแปลงสักเล็กน้อย เพราะ F กับ T จะเป็นเรื่องการดลซึ่งเราจะเรียนในหน่วยต่อไปนะครับ หรือ F กับตัวอื่นมีอีกไหม F กับ ก็ S นี่แหละเนาะก่อนเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกดีก่อนมันจะหลายเรื่อง มาดูตัวอย่างข้อ8เปรียบเทียบดูครับ เปรียบเทียบดู <coughs> กราฟข้างบนกับข้างล่างหน้าตาเหมือนกันเลยครับ เราสามารถระบายสีของกราฟ แบ่งเป็นสองฝั่งจะได้ง่าย เพราะถ้าเอาทั้งหมดมันเป็นรูปอะไรเนี่ย เอาทั้งหมดมันเป็นรูปอะไรมันยากกว่าอ้าวมายังไงนี่ ไอ้รูปสามเหลี่ยมมายังไงเราบัดนี้ โอ้ยเอาหนักไปอีก <laughs> โอ้ยมันมายังไงรูปสามเหลี่ยมนี่ เราจะพบว่าถ้าเอาทั้งหมดครั้งเดียวมันเป็นรูปอะไรครับ โอ้เวลาซะแล้ว มันจะเป็นสองรูปนะเอารูปหนึ่งกับรูปสองอย่างนี้นะ นี่ เป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป รูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับ เอาให้มันจบซะเนาะข้อนี้เนาะ รูปสามเหลี่ยมมีสูตรว่ายังไงเศษ1/2คูณ ฐาน คูณสูง เพราะนั้นรูปแรกจะได้ ฐานเป็น5สูงเป็น80ออกมาได้200เนาะ200จูลนะครับ ส่วนรูปที่2เหมือนกันครับเศษ1/2คูณฐานฐานเป็นเท่าไหร่รูปที่2 5เหมือนกันเพราะจาก5ถึง10นะ5ถึง10คือ5เหมือนกัน สูงเท่าไหร่ครับสูงแค่ถึงเท่าไหร่ครับ40เท่านั้นนะรูป2ถึงแค่40นะครับออกมาจะได้100จูล รวมกันแล้ว W รวมทั้งหมดของข้อนี้ก็จะได้เป็น300จูลครับตอบตัวเลือกที่4 มีใครจะถามเชิญนะครับ ข้อนี้เป็นการหางานจากกราฟ ซึ่งเมื่อเป็นกราฟ F กับ S อยู่แล้วคือแรงกับการกระจัดนี่คือ F กับ S อยู่แล้วเราก็หางานจากพื้นที่ใต้กราฟได้เลยเนาะ โดยเราดูในสองส่วน ส่วนข้างบนงานเป็นบวก เป็นรูปสามเหลี่ยมเราก็เลยหาได้เป็น1/2คูณฐานแล้วก็คูณสูง ก็จะได้1/2นะครับ ฐานก็คือ30เนาะ30นะครับ สูงก็คือ30เหมือนกัน ออกมาเป็น900ส่วน2ก็เลยได้450จูลส่วนข้างล่างเล็กๆนี่เนาะเล็กๆนี่ก็สูตรเดียวกันเพราะเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน ก็จะได้เศษ1/2คูณฐานคือ30ไปถึง40ก็คือ10นั่นเอง และสูงคือ10อีกนะครับ แต่ถ้าเอาเครื่องหมายไปเลยก็จะเป็นลบ10นะครับ ออกมาจะกลายเป็นลบ100หาร2ก็จะเป็นลบ50จูล ดังนั้นเราก็เลยได้งานสองฝั่ง ฝั่งข้างบนงานเป็นบวก ฝั่งข้างล่างงานเป็นลบ งานรวมก็เลยกลายเป็น400 เพราะเกิดจาก450ลบ50ก็จะเหลืออยู่400จูล เป็นตัวเลือกที่2เนาะข้อนี้นะครับ ทบทวนอันเก่านิดนึง ส่วนข้อถัดไปนะครับ ข้อที่12โจทย์ให้มวลมา4กิโลกรัมตัว M นะครับ แขวนอยู่ในแนวดิ่งพูดก็จะไม่ถูก แขวนอยู่ในแนวดิ่งนะครับ สูงจากพื้นนะครับ เหนือพื้นขึ้นมา20เมตร 20 เมตรแบบนี้เนาะจากนั้นก็ดึงเชือกทีนี้ครับ ให้มวลมันสูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก10เมตรเนาะกลายเป็น30ทีนี้ ก็คือได้ความสูงตัวนี้10เมตรครับได้10เมตรนั่นเอง แล้วมีอัตราเร่ง 2.5 คือ A แล้วให้หางานเนื่องจากแรงตึงเชือกก็คือตัว T หางานเนื่องจากตัว T นี่เท่ากับเท่าไหร่นะครับ <coughs> งานจากตัว T เป็นเท่าไหร่ เมื่อเราอยากได้งานจากตัว T เราก็ต้องทราบตัว T ก่อน เราก็เลยหาตัว T จาก หา T จากซิกมา F เท่ากับ MA ก็เป็น T ลบ ข้างล่างก็คือ W เนาะน้ำหนักที่ลงข้างล่าง W หรือ mg นั่นเอง นี่ ก็เปลี่ยน W เป็น mg อันนี้ก็ ma เหมือนเดิม ย้ายไป จากลบย้ายไปบวกเนาะก็จะได้ T เท่ากับ ma บวก mg มันก็จะกลายเป็น m คือ 4 a คือ 2.5 4 คูณ 10 ออกมาจะได้ T เป็น 50 เนาะได้ T เป็น 50 นิวตัน ก็เอามาหางานได้แล้ว W เท่ากับ Fs F ก็เปลี่ยนเป็น T เป็นแรงดึงก็ได้ S ก็ขึ้นไป 10 เมตรนั่นเองนะครับ S ก็คือ H นั่นเองในสถานการณ์นี้ ก็จะได้ 50 คูณ 10 ก็จะตอบเท่ากับ 500 จูลเนาะข้อนี้ นี่ทวนอันเดิมเนาะ ส่วนข้อที่ 13 เป็นข้อสุดท้ายของหน้านี้เนี่ย จะเป็นกรณี ชายคนหนึ่งยกถังน้ำมวล 30 กิโลกรัมขึ้นจากบ่อลึก 5 เมตร ด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ เมื่อเป็นการยกแบบอัตราเร็วสม่ำเสมอ แสดงว่า V คงที่ V ไม่เปลี่ยนแปลง เราสามารถใช้กฎข้อ 1 คือซิกมา F เท่ากับ 0 ได้ หรือเราเรียกว่า ซ้ายเท่ากับขวา บนเท่ากับล่างนะครับ สามารถใช้ได้ กรณีดึงขึ้นจากบ่อลึกก็จะเป็น F ที่ดึงขึ้นอยู่ข้างบน W หรือ mg ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้แบบนี้ ดังนั้นเวลาหางาน W เท่ากับ Fs F ก็เปลี่ยนเป็น W หรือ mg นั่นเอง ส่วน S ก็เปลี่ยนเป็นความสูงนะครับ คือเลื่อนขึ้น 5 เมตร นี่คือ S หรือ H นั่นเองนะครับ ตัว 5 เมตรเนี่ย M 30 G 10 H 5 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับข้อนี้ 5 3 15 เนาะเลข 0 2 ตัวก็เป็น 1,500 จูล นี่คือ 3 ข้อของหน้านี้นะครับ ที่ห้องเราทำไปแล้วทำไปแล้ว ตอบตัวเลือกที่ 3 เนาะ